ขณะนี้เราได้มาถึงรอยพระพุทธบาทรอยที่สี่โยนกปุเรซึ่งตามตำราบอกว่ารอยที่สี่ของ รอยพุทธบาทองค์จริงอยู่ที่เมืองโยนก โยนกปุเรคือโยนกปุระนั่นแหละเมืองโยนก สมัยก่อนว่าที่นี่คือเมืองโยนกนี่นี่ เขาว่าองค์จริงนะองค์จริงอ่ะเขาว่ากันไงก็ว่าตามกัน เพราะที่นี่เก่าแก่มากเมืองลพบุรีนี่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยขอมแล้ว ก่อนยุคก่อนสุโขทัยอีก <coughs> นี่รอยพุทธบาท องค์ที่สี่โยนกปุเรเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆว่าเป็นอย่างไร จะดูใกล้ๆว่ารอยพุทธบาทท่านเป็นอย่างไร นี่คือบันไดทางเดินขึ้นเป็นเช่นนี้
เสียงระฆังดัง
เขาให้ถอดรองเท้า
ปัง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 
นะเขาให้ถอดรองเท้า เขาให้ถอดรองเท้าเดินขึ้นไป แล้วก็จะถอดแล้วขึ้นไปดู
ระฆังต้อนรับแล้ว
นี่ใกล้ๆแล้ว รอยพระพุทธบาท รอยที่สี่โยนกปุเร คำนมัสการ รอยพุทธบาท นี่ เดี๋ยวจะมาดูใกล้ๆว่าเป็นอย่างไร ต้องใส่อะไรครอบไว้เดี๋ยวไม่งั้นคนจะ ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม ประพฤติหรือทำอะไรที่ไม่เหมาะสมต่อรอยพุทธบาทก็เลยต้องทำที่ครอบเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรรม ไม่ให้เกิดกรรมแก่มนุษย์ ผู้ไม่รู้หรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ จะได้ไม่ไม่เกิดกรรม นี่ ก็เลยสร้างอะไรครอบเอาไว้ นี่คือ สร้างครอบเอาไว้ รอยพุทธบาทองค์ที่สี่ชาวพุทธเราก็ จะเอา บูชาด้วยดอกไม้ของหอมแล้วเอาเงินไปด้วยเพื่อที่จะได้ร่ำรวยตามคติความเชื่อของ ชาวพุทธเรา นี่สูงณจุดนี้จะชมวิวได้หมดเลยทุกที่ทุกทิศเลย เนี่ยรอยพุทธบาทองค์ที่สี่ อยู่ที่นี่ลพบุรี เมื่อมาที่นี่ให้ตั้งจิตว่ามันจะมานมัสการรอยพุทธบาทจะมาไหว้ได้ จะมาไหว้ได้ อาจจะมองไม่ชัดเพราะมีลูกกรง ต้องสร้างที่ครอบเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยว มนุษย์ จะทำไม่ถูกต้องไม่ดีไม่งาม เดี๋ยวจะซูมดูใกล้ๆว่าเป็นอย่างไร ซูมดูใกล้ๆก็เห็นแต่กรงเหล็ก